โรงเรียนบ้านเมืองปักสามัคคี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต สาม มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์พระราชา พระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และหลักการของโรงเรียนคุณธรรม เข้ามาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนในทุกด้าน มีกลยุทธ์ในการบริหารจัดการให้สอดคล้องกับหลักการกระจายอำนาจ
โดยเน้นการบริหารงานแบบ โฟร์ ดี
มีการกระจายอำนาจ คือ เป็นการกระจายอำนาจตามลำดับความรับผิดชอบไปสู่บุคลากร หรือคณะกรรมการ โดยอาศัยหลักธรรมาภิบาล มีการพัฒนา เป็นการพัฒนาบุคลากร เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการดำเนินกิจกรรมตามแผนที่กำหนดไว้ ให้แก่คณะกรรมการแต่ละชุด โดยวิธีการที่หลากหลาย โดยอาศัยหลักการและกระบวนการการจัดการความรู้ มีการปฏิบัติ การที่ทีมงานในแต่ละทีมลงมือปฏิบัติตามโครงการ หรือกิจกรรมที่ได้รับมอบหมาย โดยอาศัยหลักการปฏิบัติเชิงคุณภาพตามวงจร พี ดี ซี เอ และมีการกำกับติดตามเป็นการประเมินเพื่อการปรับปรุงและพัฒนาให้ภาวะงานที่ทีมงานดำเนินการอยู่นั้นมีคุณภาพ กระบวนการบริหารดังกล่าวนี้เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศึกษา พัฒนาบุคลากรทุกกลุ่มให้มีความรู้ความสามารถด้านการจัดการเรียนการสอน การปฏิบัติงาน การใช้เทคโนโลยีสร้างเครือข่ายการเรียนรู้อย่างกว้างขวาง ทำการบริหารจัดการความรู้อย่างมีคุณภาพ จัดบรรยากาศภายในโรงเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยมีเป้าหมายสำคัญอยู่ที่การพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการสร้างนวัตกรรมการนิเทศกำกับติดตามประเมินผล เพื่อการปรับปรุงและพัฒนาภาวะงานให้มีประสิทธิภาพ ด้วยนวัตกรรมการนิเทศภายในเพื่อพัฒนาการบริหารจัดการในรูปแบบ เอ เอฟ แอล สู่การเป็นโรงเรียนคุณภาพ ห้า ด้าน จากการบริหารจัดการดังกล่าวส่งผลให้โรงเรียนบ้านเมืองปักสามัคคีก้าวเข้าสู่โรงเรียนคุณภาพ ห้า ด้าน ผู้เรียนคุณภาพ Quality of Student มีการดำเนินการจัดทำห้องเรียนคุณภาพ โดยการจัดสภาพแวดล้อมภายในและภายนอก ที่เอื้อต่อคุณภาพของผู้เรียนอย่างแท้จริง ครูผู้สอนมีความเชี่ยวชาญ นักเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์ดังนี้ ห้องเรียนปฐมวัยเก่งกล้าพัฒนารอบด้าน ห้องเรียนคุณภาพพัฒนาความเป็นเลิศทางวิชาการ หลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ระบบการเรียนสะสมหน่วยกิต หรือ พรีเวท ครูคุณภาพ Quality of Teacher ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาเรื่องห้องเรียนคุณภาพ Quality Classroom การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และการพัฒนาตนเองในทุกๆด้าน ให้มีความเป็นครูมืออาชีพอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารคุณภาพ Quality of Director ผู้บริหารมีภาวะความเป็นผู้นำทางวิชาการ พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ โรงเรียนคุณภาพ Quality of School โรงเรียนบ้านเมืองปักสามัคคีมีระบบบริหารจัดการคุณภาพของโรงเรียน มีเป้าหมายวิสัยทัศน์ และพันธกิจอย่างชัดเจน พัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรของโรงเรียนในทุกกลุ่มเป้าหมาย จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ดำเนินการพัฒนาครูและบุคลากร ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ และมีระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการเรียนรู้ รวมทั้งจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาว รางวัลการจัดการจราจรต้นแบบในสถานศึกษาดีเด่นของจังหวัดนครราชสีมา รางวัลสถานศึกษาต้นแบบในงานสัมมนา ท้องถิ่นโคราชร่วมใจสร้างนวัตกรรมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน โคราช Local Look Forward to Road Safety รางวัลหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาระดับดีเยี่ยม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา รางวัลเชิดชูเกียรติระดับดีเยี่ยม สถานศึกษาที่น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวไปสู่การปฏิบัติ จนเป็นแบบอย่างที่ดีระดับภาค ประเภทระดับประถมศึกษา ภายใต้โครงสร้างและการส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองปีติดต่อกัน รางวัลเชิดชูเกียรติผู้มีผลงานยอดเยี่ยม รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ สาม ปีต่อเนื่อง ประเภทโรงเรียนดีเด่น โรงเรียนขนาดใหญ่
รางวัลโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ระดับดี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ระดับดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีที่ สาม ติดต่อกันจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับทอง รางวัลโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จและเป็นแบบอย่างที่ดี Best Practice ในการจัดการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่าย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ชุมชนคุณภาพ Quality of Community โรงเรียนบ้านเมืองปักสามัคคีได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนทั้งทรัพยากรและบุคลากรจากชุมชน ผู้ปกครองตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนที่ส่งผลให้โรงเรียนมีคุณภาพทั้งห้าด้าน โรงเรียนจึงได้รับความไว้วางใจจากชุมชน ส่งบุตรหลานเข้าเรียนเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกปี ในก้าวต่อไป ชาวโรงเรียนบ้านเมืองปักสามัคคี ยังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักเรียน โดยร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านเมืองปักสามัคคี บนพื้นฐานความเป็นไทย และอยู่อย่างพอเพียง เพื่อที่จะสร้างคนดี สร้างคนเก่งให้แก่แผ่นดินสืบไป